หาอ้วนลงพุงปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่สำหรับหลายๆคนทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ในระบบทางเดินอาหารของเราค่ะมีจุลินทรีย์อยู่นับล้านล้านตัวเลยนะซึ่งเรามองไม่เห็นอยู่แล้วถูกต้องไหมคะจุลินทรีย์เหล่านั้นเป็นจุลินทรีย์ที่ทั้งมีประโยชน์ ทั้งไม่มีประโยชน์ไม่มีโทษแต่เขาอยู่เฉยๆ เขาอาศัยอยู่ในร่างกายเราเนี่ยกับจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรคค่ะ และ Probiotics ของเรานั่นเองค่ะ Probiotics ของเราก็ถือเป็นจุลินทรีย์ค่ะที่เป็นจุลินทรีย์ชนิดที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะเขาพบได้มากในระบบทางเดินอาหารของเรานั่นเองนะคะเขาทนทานต่อความเป็นกรดและด่างทำหน้าที่ในช่วยในเรื่องของการดูแลระบบทางเดินอาหารให้เป็นปกติ ช่วยย่อยแล้วก็สังเคราะห์วิตามินต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายรวมถึงยังคอยป้องกันร่างกายเราจากจุลินทรีย์ที่ก่อโรคด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาจะช่วยปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกันค่ะเสริมสร้างให้ร่างกายของคุณแข็งแรง นั่นเองนะคะโปรไบโอติกค่ะมาจากไหนล่ะนาต้องเชื่อเลยว่าทุกๆคนคุ้นเคยกับ สาวยาคูเป็นอย่างดี คุ้นเคยไหมคะบางคนเกิดมาเห็นคุณสาวยาคูมีผู้หญิงมาส่งของหน้าบ้านทุกวันเลยนะสังเกตดูไหมคุ้นเคยไหมคะ ต้องบอกก่อนว่าเราคุ้นเคยกับสาวยาคูค่ะเราคุ้นเคยกับการรับประทานโยเกิร์ตค่ะ ถ้าเป็นเขาเรียกนะเพิ่งมามีรู้จักวัฒนธรรมอาหารในเรื่องของทั้งอาหารเกาหลีและก็อาหารญี่ปุ่นที่เข้ามากิมจิค่ะ เราหาโปรไบโอติกได้มากในกิมจิอาหารหมักดองค่ะคนไทยก็มีค่ะ ผักดองต่างๆภาคอีสานส้มผักเสี้ยนบ้านเรานั่นแหละจ้ะ นะ คุ้นเคยกันดีอาหารประเภทนี้คือเป็นอาหารที่กระบวนการหมักดองที่มีโปรไบโอติกสูงเช่นเดียวกันค่ะ และที่สำคัญค่ะอีกหนึ่งทางเลือกค่ะโปรไบโอติกที่มาในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ในวันหนึ่งค่ะร่างกายเราต้องการโปรไบโอติกประมาณสัก 10,000 ล้าน CFU ต่อวันค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถรับประทานยาคูหรือนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตเป็นกิโลกิโลหรือเป็นถ้วยเยอะๆถูกต้องไหมคะเพราะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของน้ำตาลต่างๆหรือทุกท่านไม่สามารถทานกิมจิเป็นกิโลได้ จริงไหมเพราะฉะนั้นการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรไบโอติกจึงเป็นทางเลือกที่ทุกๆท่านควรรับประทานนั่นเองค่ะอะโทมี่โปรไบโอติกของเราค่ะเป็นโปรไบโอติกแบบซินไบโอติกค่ะเพราะเขามีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกในรูปแบบผงบรรจุซองขนาดเล็กๆบรรจุซองแยกเพราะเพื่อไว้เก็บรักษาคุณภาพโปรไบโอติก นั่นเองนะคะใน1ซองเล็กๆนั้นนะคะเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกนี้สูงถึง 28,600 CFU ต่อซองค่ะ สูงมากๆเพราะร่างกายเราต้องการอย่างต่ำเท่าไหร่คะ 10,000 นะ แต่ใน1ซองบรรจุถึง 28,600 เพียงพอต่อการที่เราได้รับจุลินทรีย์ชนิดดีในร่างกายนั่นเองนะคะ และใน1ซองมีจุลินทรีย์สายพันธุ์แลคโตบาซิลัสและบิฟิโดแบคทีเรียมรวม 11 สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ทำไมเขาถึงใส่ลงไปถึง 11 สายพันธุ์ใครรู้บ้าง ถ้าเป็นโปรไบโอติกยี่ห้ออื่น 2 สายพันธุ์ค่ะ สาวยาคูค่ะที่มาขวดเล็กๆขนาด 10 กว่ามิลลิลิตรเนี่ยมีแค่1สายพันธุ์เท่านั้นเอง นะแต่ของอะโทมี่ใส่เข้าไปถึง 11 สายพันธุ์ค่ะแล้วเรามารู้กันดีกว่าว่าแต่ละสายพันธุ์ทั้ง 11 สายพันธุ์มีความสำคัญยังไงเขาถึงต้องใส่ลงไป สายพันธุ์แรกค่ะ Bifidobacterium breve ค่ะ พบได้บริเวณลำไส้ส่วนล่างของทารกและผู้ใหญ่บางรายนะคะแล้วก็อาจจะพบในช่องคลอดของสาวๆบางท่านนั่นเองตัวนี้จะช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะซึ่งเด็กที่คลอดตามธรรมชาติที่คุณแม่เบ่งออกมาเนี่ยแหละค่ะ ก็จะพบจุลินทรีย์ชนิดนี้เยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กที่คลอดตามธรรมชาติจึงสุขภาพแข็งแรงกว่าเด็กที่ผ่าคลอดนั่นเองนะคะตัวถัดไปค่ะ Bifidobacterium bifidum ตัวนี้เป็นตัวฮิตเลยก็ว่าได้ส่วนใหญ่โปรไบโอติกที่ขายตามท้องตลาดจะมีตัวนี้เป็นส่วนประกอบ บิฟิดัมค่ะพบในทั่วไปในลำไส้ใหญ่และก็ช่องคลอดถือเป็นโปรไบโอติกที่จะช่วยป้องกันการเพิ่มจำนวนของเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรค และเขาจะช่วยทำให้ แบคทีเรียที่ก่อโรคปกติมันจะไปเจาะยึดกับผนังลำไส้ใช่ไหมเจ้าตัวบิฟิเดียมนะคะบิฟิดัมเนี่ยแหละค่ะก็จะไปกินแบคทีเรียที่ก่อโรคที่มันทำร้ายกับสุขภาพของเรานั่นแหละค่ะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้นได้นั่นเองและตัวบิฟิดัมตัวนี้นะคะ จะพบได้มากในลำไส้ของเด็ก ที่รับประทานนมแม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครมีลูกเล็กเด็กแดงค่ะรับประทานนมแม่ดีที่สุดค่ะ Bifidobacterium longum ค่ะเป็นแบคทีเรียชนิดกรดแลคติกค่ะที่เขาสามารถหลั่งกรดแลคติกและก็แอซิเตตออกสู่สภาพแวดล้อมภายในลำไส้ของเราได้ด้วยตัวเอง แบคทีเรียตัวนี้จะทนทานต่อความเป็นกรด ดังนั้นเขาจะช่วยซ่อมแซมเยื่อบุทางเดินอาหารและควบคุมลำไส้ของคุณให้มีความสมดุลอยู่เสมอนั่นเองนะคะตัวถัดไปค่ะ Bifidobacterium animalis ค่ะ เขาจะช่วยส่งเสริมการสลายและดูดซึมสารอาหารยังช่วยรักษาสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ และลดอาการผิดปกติของคนที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารนั่นเอง สามารถช่วยบรรเทาค่ะอาการต่างๆเช่นท้องผูกท้องเสียหรือโรคลำไส้แปรปรวนได้ง่าย ลองค่ะ วันไหนคุณรู้สึกว่าท้องไส้มันปั่นป่วนแล้วลองรับประทานโปรไบโอติกของเราเข้าไปค่ะสักแป๊บหนึ่งมันจะเกิดอาการที่ลำไส้เราจะดีขึ้นจะหายปวดท้องหายมวนท้องนั่นเองนะคะ หมดแล้วค่ะสำหรับบีฟิดัมค่ะตัวถัดไปค่ะแบคทีเรียที่เป็นตระกูลของแลคโตบาซิลัสกันบ้างเราเคยได้ยินคำนี้มาใช่ไหมคะเพราะว่ามากับสาวยาคูนั่นเองแต่แลคโตบาซิลัสมีหลายสายพันธุ์ค่ะไม่ใช่มีแค่ชิโรต้าอย่างเดียวนะคะ แลคโตบาซิลัสตัวแรกค่ะซาลิวาเลียสค่ะพบได้ตามธรรมชาติในช่องปากของเราเพราะฉะนั้นเขาส่งผลต่อสุขภาพช่องปากค่ะ เขาจะช่วยรักษาสมดุลของแบคทีเรียในช่องปากลดปัญหาอาการช่องปากต่างๆเช่น ฟันผุ โรคเหงือกต่างๆหรือใครที่มีปัญหากลิ่นปากนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหากลิ่นปากแสดงว่าคุณมีพื้นฐานของลำไส้ที่ไม่มีความสมดุลนั่นเองนะจ๊ะ ตัวถัดไปค่ะแลคโตบาซิลัสรียูเทอรีค่ะเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์มากๆมีต้นกำเนิดจากน้ำนมแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กที่รับประทานนมแม่อย่างที่นะบอกจะมีโปรไบโอติกชนิดนี้อยู่เยอะ และต้องบอกก่อนว่าโปรไบโอติกชนิดนี้จะช่วยทำให้เด็กมีสุขภาพที่แข็งแรง และก็ช่วยลดอาการเสี่ยงในการติดเชื้อในเด็กเล็กได้ ลดอาการผื่นแพ้ในเด็กเล็กได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุได้ด้วยนะจ๊ะ ตัวถัดไปค่ะ Lactobacillus gasseri ค่ะ เป็นโปรไบโอติกค่ะที่มีคุณสมบัติเด่นเลย อันนี้ต้องตั้งใจฟังนะ เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยค่ะ ตัว Lactobacillus gasseri นี่แหละค่ะ จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักค่ะ ลดไขมันในช่องท้องค่ะ ลดเส้นรอบเอวและเส้นรอบสะโพกของคุณสำหรับคนที่มีไขมันเกินนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการรับประทานโปรไบโอติกก็เป็นการควบคุมน้ำหนักทำให้เราสวยด้วยจากภายนอกเลยใช่ไหม ถ้าเมื่อเรารูปร่างดีเป็นไงคะ สวยเลยไม่ต้องรอจากข้างในแล้วล่ะ ฉันสวยจากภายนอกเห็นปุ๊บสวยปั๊บเลยนั่นเองนะคะ ตัวถัดไปค่ะ Lactobacillus rhamnosus ค่ะ ตัวนี้ทนทานต่อกรดค่ะ จะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อในช่องคลอด และก็ทางเดินปัสสาวะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือว่าช่องคลอดสำหรับสาวๆที่ชอบแบบเหมือนติดเชื้อในช่องคลอดบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นและยังช่วยในเรื่องของการผู้ป่วยที่เป็นโรคอุจจาระร่วงด้วย หรือว่าพวกภาวะภูมิไวเกิน แล้วลำไส้แปรปรวนได้ง่าย กินปุ๊บถ่ายปั๊บอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะช่วยด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ Lactobacillus acidophilus ค่ะ ตัวนี้จะช่วยยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ค่ะทำให้ เชื้อโรคของเราเนี่ย ลดอาการต้านทานได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาช่วยทำให้เรามีความต้านทานเชื้อโรคได้สูงนั่นเอง แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็ผิวหนังอักเสบนั่นเองนะคะ ตัวถัดไปค่ะ Lactobacillus paracasei ค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการอักเสบ แล้วก็ช่วยให้การบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะกระเพาะทางเดินอาหารหรือกระเพาะอาหารของเราเนี่ยบีบตัวได้ดีขึ้น จะลดในเรื่องของการลดลำไส้แปรปรวน ภาวะลำไส้แปรปรวนให้ดีขึ้นได้นั่นเองค่ะ ตัวสุดท้ายของ Lactobacillus แหละก็คือ Bacillus coagulans ค่ะ ตัว coagulans นี้เป็นจุลินทรีย์ในกลุ่ม Lactobacillus ค่ะ ช่วยป้องกันอาการท้องผูก ท้องเสียกรดไหลย้อน และก็โรคลำไส้แปรปรวนด้วยเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ค่ะใน Probiotic Plus ของเรายังมีฟรุกโตโอลิโอแซคคารายค่ะ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์ค่ะตามธรรมชาติ ถือเป็นอาหารของตัวโปรไบโอติก เพราะตัวฟรุกโตโอลิโอแซคคารายมีรสชาติหวานค่ะ ละลายน้ำได้แต่ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ เมื่อเราทานเข้าไปร่างกายจะไม่ย่อยนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้มันหายไปก็คือจุลินทรีย์ชนิดดีหรือโปรไบโอติกนี่แหละค่ะ ที่เขาจะกินตัวฟรุกโตโอลิโอแซคคารายเป็นอาหาร ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อ โปรไบโอติกเราที่อาศัยอยู่ในช่องท้องมีอาหารกินตลอด เขาก็จะยังคงอยู่ได้ ดังนั้นในท้องท้องเราถึงมีแบคทีเรียชนิดดีอยู่นั่นเอง ตัว fructooligosaccharide ตัวนี้จะช่วยเพิ่มน้ำหนักของอุจจาระ และจะทำให้อุจจาระของคุณนิ่มลงขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถรับประทานได้สำหรับคนที่ท้องผูกนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังไม่หมดค่ะ Atomy Probiotic Plus ของเราค่ะ มีสิ่งดีๆ มอบให้กับทุกๆคนค่ะ นอกจากโปรไบโอติกถึง 11 สายพันธุ์แล้ว เขายังใช้เทคโนโลยี Quadruple and Coating ค่ะ เขาทำไปทำไมล่ะ เทคโนโลยีนี้เราได้รับสิทธิบัตรและถูกตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับ SCI เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเขาเคลือบโปรไบโอติก 4 ชั้นด้วยกันค่ะ เขาเคลือบไว้เพื่อเพิ่มความเสถียร ให้กับ โปรไบโอติกของเราในการกำจัดเชื้อแบคทีเรียก่อโรคและทำให้มันยึดเกาะผนังลำไส้ได้ดีนั่นเอง นั่นคือที่มาของการที่เขา เคลือบถึง 4 ชั้นด้วยกัน เพราะไม่งั้นถ้าเขาไม่เคลือบเราทานเข้าไปปุ๊บ ถูกน้ำย่อยย่อยไปก่อน ยังไม่ถึงทางเดินอาหารของเราเลย โดนย่อยตั้งแต่น้ำลายในช่องปากแล้วนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ Atomy Probiotic Plus ของเราค่ะ ยังมีสารอาหารจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นไซลิทอลซึ่งเป็นสารให้ความหวานของตามธรรมชาติ ส้มเลมอนขิงแอปเปิลราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่เป็นไงคะ ที่ล้วนแล้วแต่ส่งผลให้ Probiotic Plus ของเรารสชาติ อร่อยรับประทานง่ายและมีประโยชน์ครบถ้วนนั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าโปรไบโอติกแนะนำให้ทุกท่านรับประทานตอน ท้องว่างนะคะต้องทานท้องว่างและที่สำคัญควรรับประทานในเวลาเดิมทุกๆวัน เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นเปรียบเสมือนเวลาที่ ยาคูมาส่งอ่ะเขาจะส่งเป็นเวลาเดิมทุกๆวัน เขาจะส่งเวลาเดิมทุกๆวันเพราะฉะนั้นคุณได้รับปุ๊บคุณทานเลยนั่นคือเวลาเดิมๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะส่งผลให้โปรไบโอติกทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะไม่แนะนำการทานโปรไบโอติกพร้อมกับอาหารหรือหลังอาหารทันทีเพราะมันจะส่งผลให้โปรไบโอติกไม่ยึดเกาะกับลำไส้เพราะเขาจะไปพร้อมกับอาหารที่เรารับประทานนั่นเองนะคะ รับประทานโปรไบโอติกอย่างต่อเนื่องทุกๆวัน ฉีกซองทานได้เลยไม่ต้องผสมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะจะช่วยส่งเสริมสุขภาพของเราแล้วก็คนในครอบครัวค่ะและไม่ต้องกลัวเปลืองค่ะวันละซองเท่านั้นเองนะคะเพื่อประโยชน์ในการสร้างภูมิคุ้มกันและประโยชน์ขับถ่ายนั่นเองนะคะเขาให้มาถึง60ซองด้วยกัน นะ60ซองนี้กล่องหนึ่งราคาสมาชิกอยู่ที่ ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้